ยังครับพี่ครับยังครับพี่เจ
ดีแล้วมาวัดบ้าง
อืม
หัดเข้าวัดเข้าวาบ้างตี
พี่เจเข้าบ้างไหมพี่
พี่ไปโบสถ์
อ๋อเป็นอ๋อเป็น
อ่าปีหนึ่งไปสักสองครั้ง
เป็นคนคิด
แต่ก็คิดมาก
เอาคิดมากนะ
<laughs> เฮ้ยวันนี้รายการ Sport Day สวัสดีคุณผู้ชมกัน
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือรายการ Sport Day
ปอด เดย์ ครับผม
จำไว้นะฮะรายการนี้เราจะมุ่งเน้นเรื่องราวของการเล่นกีฬาอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ตระหนักถึงในการเล่นกีฬาออกกำลังกายบ้างลูกๆหลานๆท่านออกกำลังกายบ้าง
อืม ใช่
ออกกำลังกายให้เหมือนรู้สึกว่าเราเหมือนแปรงฟันตอนเช้า
อืม
ออกให้ชินอ่า
ใช่
วันนี้เป็นรายการครั้งแรกของเราด้วย
ใช่แล้ว ก็
Sport Day เป็นครั้งแรกของ
ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมที่ได้เป็นพิธีกรด้วยพี่เจ
นอกจากเป็นนักร้องมาแล้ว
ครับผม
นอกจากจะเป็น ดารามาแล้ว
ครับผม
นี่พิธีกรครั้งแรก
ครั้งแรกเลยครับ
เป็นเกียรติของครูจริงๆอ๋อใช่ครับเอ้าวันนี้สนุกสนานแน่นอนนะฮะรายการของเราเกี่ยวเรื่องราวของกีฬาต่อจากนี้เปิดดูปุ๊บจะเรื่องราวของกีฬาตลอดแต่ที่สำคัญวันนี้คุณผู้ชมคงสงสัยว่าเอ๊ะ
เป็นเกียรติของผมมากครับพี่เจ
Sport Day วันแรกทำไมแบบว่าไม่ไปตามสนามกีฬาไปตามนู่นตามนี่แต่มาที่วัดเป็นเพราะอะไรเพราะกีฬาอะไรเกี่ยวกับวัดที่นี่ต้องถามตี เร็วมากอ่ะตีเร็วมากไปอีกแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปไฟเอาไปหาให้ได้ว่าที่เรามาที่วัดที่นี่เรามาติดตามเรื่องราวของกีฬาอะไรแล้วตีเขาสนใจกีฬาอะไรเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่า ตีไปไหนเนี่ยโอ้
โอ้ยน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องอยู่ก่อนครับพี่อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนโอ้โหนี่ทำอะไรครับเนี่ยโอ้โดดเชือกพี่ไม่น่าถาม <laughs> แล้วปกติซ้อมกันถือว่าเวลาเรามาค่ายมวยเงี้ยเราต้องโดดวันละกี่ครั้งอะไรไง ครึ่งชั่วโมง อ๋อครึ่งชั่วโมงแล้วก็พักอะไร คือต้องโดดต่อเนื่องเลยชั่วโมง ถือว่าฟิตกันทุกคนเลยนะฮะนี่เดี๋ยวจะบอกว่านี่ครับ ตัวแค่นี้นะครับหัวนมนี่กล้ามนี่เป็นมัดเลยนะฮะไหนเป็นกล้ามโชว์หน่อย เป็นกล้ามโชว์หน่อยโอ้โหนี่ สงสัยผมต่อยกับน้องนี่ผมคงตายตายตาย เอ่อเดี๋ยว ขอเชิญตัวอย่างทุกคนหนึ่งลองโดดให้พี่ดูหน่อย สักประมาณยี่สิบครั้งแบบมีท่าเลย นี่นี่ให้กล้องให้กล้องให้กล้อง อ่านี่นี่โอเค โอ้โห อีกสองเด้งสองเด้ง เอาเเอาเอาดูดู โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน ก่อนที่ผมจะอายน้องไปกว่านี้นะฮะ เอางี้ดีกว่าแต่พี่ขอลองบ้างได้ไหมฮะอยากกล้ามใหญ่เหมือนน้องบ้าง เมื่อกี้ก็สองเด้งนะผมผมขอสักทบเดียวพอแล้วสิบทีนะ เมื่อก่อนเคยโดดยาง อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะเป็นไง
เฮ้ยทำไรอ่ะไอ้บ้าอายเขาน่าเกลียดโหท่าโดดเชือกน่าเกลียดจังไรมาก
อ้าวผมโดดยางไงพี่
แล้วมันมาอยู่นี่เมื่อกี้หนีผมเปิดรายการอยู่คนเดียว
ไม่พอดีผมเห็นน้องๆเขาเนี่ยมาฝึกโดดเชือกกันผมเลยอยากทำมั่งพี่
อ๋ออยากกระโดดเชือก
ใช่ครับ
แล้วไปถึงไหนแล้วได้ไหม
สิบทีแฮกแล้ว
บ้าพวกนี้เขาโดดวันละกี่ชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงโอ้โหเยอะนะ
เนี่ยผมผมเพิ่งเริ่มไงพี่
มันมัน
ลองลองไหมลองไหมลองไหม
สิบทีเหรอสิบนี่ความยาวเท่ากันหมดป่ะ
นี่จะยาวพอไหมเนี่ย
อ่านะเฮ้ยพี่นักกีฬาเก่า เฮ้ยพอไหวพอไหว เป็นไง มาด
โอ้
โห
โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยพี่
เออใช้ได้ใช้ได้
ฟิตอยู่ได้อยู่
นี่เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้จริงๆแบบว่าเป็นนักมวยแบบว่านักมวยตามน้ำหนักไง
อืม
เห็นนี่เตะก้านคอนะใช่ไหมเตะสูงไหมลองเตะดิเตะเตะสูงดิอ่ะลองเตะสูงดิ
ใช่สงสัย ไหนลอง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 
นั่นเนี่ยเห็นปะปัวปัวอย่างเงี้ย
เกือบเท่าหัวผมแล้วนะ
เอ อ
เออนี่พี่เจ
ว่า
ไหนพี่เจบอกว่าจะให้ผมมาเจอกับสุดยอดนักมวยแห่งยุคไงพี่
ก็มาถึงที่นี่แล้วก็เจอตัวเล็กก่อนเขาเรียกปลาซิวปลาสร้อย
อ๋อ อ่า
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอปลาเก๋า
อืม
สุดยอดนักมวยคนนี้บอกคนเดียวว่าปลาเก๋าอยากเจอใช่ไหม
เก๋าเก๋ามากนะ
เก๋าที่สุดโดยเฉพาะเวลาเขาเปิดตรงเปิดตัวของเขานะขนาดว่าต่อยธรรมดา
อืม
ยังลีลาขนาดนี้แต่เวลาเปิดตัวลีลายิ่งกว่าต่อย ไปเจอไหมอยากไปเจอไหมล่ะ
ยังไง อยากเจอมากเลยพี่เจ
อยากไปเจอเนี่ยค่ายมวยเดี๋ยวต้องถามไปทางไหนค่ายมวย
อันนี้ครับ
เข้าซอยไปไกลปะ
ไม่ไกล
ไม่ไกลเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอ๋อตรงนี้ไงโถฟ้าตามมาเลยไปน้องนำพี่ไปเลยไปเว้ยพวกเราเว้ย
ผมว่า เก๋ามากใช่ไหมครับ
อ่า
เดี๋ยวผมไปกราบเท้าสักที
<laughs> เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้